ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คนก็ร้องไห้คร่ำครวญหวนหา แต่งเทิดพระเกียรติแต่งบูชาเป็นสังฆคุณ แต่อาตมาบอกแล้วนะมันเสแสร้งหรือเปล่าตอนอยู่นะ พระนิพนธ์ไม่ค่อยมีใครศึกษาพระจริยาไม่ค่อยมีใครฝึกหัด พระโอวาทไม่ค่อยมีใครปฏิบัติพระจริยาวัดไม่ค่อยมีใครลอกเลียนแบบแม้แต่จริยาวัดในด้านการปกครอง ก็ไม่ค่อยมีใครลอกเลียนแบบไปเอาแบบอะไรมาก็ไม่ทราบ นั่นหมายความว่าอะไรตอนมีชีวิตอยู่แทบไม่รู้จัก แต่มารักกันเมื่อตาย มาอะไรกันตอนเมื่อสิ้นชีวิตเสแสร้งไหมเสแสร้ง ตอนอยู่เนี่ย แทบไม่รู้จัก ไม่รู้จักอะไรเลยนะฮะตั้งแต่แต่นะพระนิพนธ์พระจริยาพระโอวาทพระจริยาวัด แต่มานะรักเมื่อตายโอ้ยจะตายให้ได้ แต่ในระยะกี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย ไปเยี่ยมไหม ชุมชนใกล้วัดบวรเขาเรียกชุมชนเหลืองรังสีหรืออะไร เขาก็จัดงานกันคุณสันติ จัดงานกันที่โรงแรมเวียงใต้สองสามครั้งเขาก็ถวายปัจจัยอาตมามา ทีมช่องสิบเอ็ดก็เคยไปถ่ายทำ เขาก็รวมเงินถวายอาตมามาถวายหมดเลยรวมทั้งร้านขนมคุณแม่อะไรข้างๆวัดบวร อร่อยเชียวท่านท่านก็ถวายอาตมาบอกเอางี้ ไปถวายพระที่ปฏิบัติท่าน เพราะท่านอยู่ตรงนั้นไม่มีกิจนิมนต์ไม่มีใครสนใจไม่มีกิจนิมนต์ไม่มีคนสนใจท่านอยู่อย่างไร เอาไว้เป็นค่ารถให้พระปฏิบัติ แล้วก็ขอให้จำไว้ว่าให้ทำอย่างนี้ ให้ทำแบบที่อาตมากล่าวอย่างนี้ แต่เห็นไหมฮะตอนอยู่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก สิบกว่าปีเนี่ยที่นะ ทรงจำพรรษาที่ศิริราชมีใครไปเยี่ยมเออที่ที่จุฬามีใครไปเยี่ยม มารักกันตอนมาตายมาอะไรก็เมื่อสิ้นชีวิตแล้วมันจะได้อะไรล่ะ เสแสร้งไหม ไอ้การเสแสร้งแกล้งทำนั้นกลัวเขาจะว่าแหมไม่ได้แสดงลูกเต้าไม่เคยไปดูพ่อแม่ ถ้าไม่ได้ดูเลยตอนตายแล้วก็พ่อแม่ตายโอ้ยร้องห่มร้องไห้บอกมานี่มันจะมากไปแล้ว อย่าเสแสร้ง จะต้องร้องไห้จะต้องโอ้โหเมาไม้เออผมรักพ่อรักแม่อีตอนอยู่นะรู้จักพ่อรู้จักแม่หรือเปล่า แต่มาแสดงความรักเมื่อตอนตายมาอะไรเมื่อตอนสิ้นชีวิตถือว่าเสแสร้งเป็นบาป แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเมื่อ อนุปาทิเสสนิพพานแล้วจะคุยให้ฟังในวันพรุ่งนี้